ผู้ร่วมก่อตั้ง Blackberry ขายหุ้นของบริษัททิ้งล็อตใหญ่แพกำลังจะแตกแล้วนะฮะ
ว้าย
Blackberry นี่หุ้นตกวูบมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับล่าสุดความหวังในการฟื้นบริษัทให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็ดูเหมือนจะมืดมนลงไปอีกครั้งเมื่อมีรายงานว่ามิสเตอร์ไมค์ลาซาลิดิสนะฮะผู้ร่วมก่อตั้งของ Blackberry เนี่ยประกาศขายหุ้นที่มีอยู่ในมือนะฮะที่เขาได้ร่วมทุนไว้ตั้งแต่สมัยก่อตั้งบริษัทเลยนะครับทิ้งไปทั้งหมด สามจุดห้า ล้านหุ้นถือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่เขาถืออยู่ทั้งหมดนะฮะทำให้สัดส่วนของการถือหุ้นของเขาเนี่ยลดลงเหลืออยู่เพียงแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้ง Blackberry เท่านั้นเองก่อนหน้านี้ถึงแม้เขาจะทยอยขายหุ้นเรื่อยมานะฮะแต่ครั้งนี้เป็นการขายทิ้งแบบล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวสาเหตุที่มิสเตอร์ลาซาลิดิสตัดสินใจโละหุ้นทิ้งก็บอกว่าเขาไม่พอใจครับกับผลการประกอบการในไตรมาสที่สามที่ผ่านมาซึ่ง Blackberry นั้นขาดทุนอีกแล้วครับขาดทุนไป สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะคิดเป็นเงินไทยว่า หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับและยังขาดทุนต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้ง <laughs> นะฮะปิดท้ายด้วยให้ความเห็นกับสื่อที่เขาสัมภาษณ์ไปสั้นๆว่าเพราะเขาเห็นว่า Blackberry คงจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ